สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแปลงสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขา อยู่ใกล้ชุมชนมีไฟฟ้าประปาพร้อม บนเนื้อที่โฉนด6ไร่1งาน60ตารางวา ในพื้นที่ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมเห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจในการดูที่ดินแปลงนี้โดยรอบนั้นจะโอบล้อมด้วยธรรมชาติ ภูเขาอยู่ใกล้ชุมชนตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญยังไงฝากดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก โฉนด6ไร่1งาน60ตารางวา หน้าแปลงที่ดินกว้างติดถนน50เมตรยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลง220เมตร ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนดินกว้าง6เมตร ซึ่งปีหน้าก็จะมีโครงการลงเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ ที่ดินของเราจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ระดับเดียวกับถนน ที่ตรงนี้สามารถสร้างบ้านสวน ทำไร่นาสวนผสมได้ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้ว ที่ดินของเราสามารถเจาะบ่อบาดาลหรือต่อน้ำประปาจากหมู่บ้านมาใช้ได้เลยนะครับ ที่ดินบริเวณนี้จะเป็นที่สูงอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล245เมตร น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอน สามารถเข้าออกได้2ช่องทาง อยู่ห่างจากหมู่บ้านหนองกุงมาประมาณ700เมตร ในบริเวณข้างเคียง ด้านข้างแปลงที่ดินก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับในส่วนของหน้าแปลงนั้นจะเป็นป่ายูคาลิปตัส ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201เส้นชัยภูมิชุมแพประมาณ 1.6 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนมัธยมกวางโจน2กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากอบต.กวางโจน4กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอภูเขียว โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนมัธยมภูเขียว ตลาดสดเทศบาลภูเขียวประมาณ 18 กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดเทสโก้โลตัสและโรงพยาบาลแก้งคร้อประมาณ 30 กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองชัยภูมิ 65 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินขอนแก่นประมาณ 80 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 402 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 160,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดผู้ขายออกให้นะครับ เพื่อเกิดความมั่นใจในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงกระผมจะได้ให้คุณภาคินพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านหนองกุงนะครับ ห่างมาประมาณ 700 เมตรนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะบริเวณนี้นะครับ เป็นถนนดินกว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปทางด้านท้ายแปลง 220 เมตร ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ จะเป็นภูเขานะครับ มีบ้านสวนของเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ บริเวณนี้เหมาะสำหรับมาสร้างเป็นบ้านสวนนะครับ ทำไร่นาสวนผสมได้เลยนะครับทำได้ทั้งนาและสวน แปลงของเราจะเป็นไร่อ้อยบริเวณนี้นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ มีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับ เป็นแถวเป็นแนวเรียบร้อยเลยนะครับ ยาวเข้าไป 220 เมตร พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นที่นาและที่ไร่นะครับ มีวิวภูเขาสวยงามชัดเจนเลยนะครับ ห่างจากหมู่บ้านมาเพียง 700 เมตรแค่นั้นเอง ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 นะครับ เส้นชัยภูมิชุมแพนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้ แปลงที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ดินบริเวณนี้สามารถทำได้ทั้งสวนและนานะครับ อยู่สูงระดับเดียวกับถนนบริเวณนี้เลยนะครับ บริเวณนี้สามารถขุดสระเก็บน้ำไว้ใช้ได้นะครับ แนวเขตที่ดินทางด้านทิศเหนือจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ตามแนวต้นไม้นะครับ ตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับ เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ยาวเข้าไปอีก 220 เมตร ก่อนถึงแปลงที่ดินของเราก็จะมีบ้านสวนของเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ